เดินทางไม่หยุดไม่หย่อน
เปลี่ยนจากที่หนึ่งมาที่หนึ่ง
เพราะนี่คือติ่งติ่งติง
ติ่งติ่งติ่ง แคบมากอย่าเต้นแรง
สวัสดี สวัสดีน้องพลอยฮะ
พี่นิวอีกแล้วนะคะ
อยู่กับนิวนะ
พลอยค่ะ
YouTube Oxygen Official นะฮะ ฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตาม ตามไว้ก่อนนะฮะ ว่าเราจะทำอะไรนะต้องอย่าลืมแชร์ไปด้วยนะจะไลค์ด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของเรานะจ๊ะ วันนี้ติ่งติ่งติง ได้รับเกียรติสำคัญอีกแล้วน้องพลอย
ใช
เป็นสื่อหนึ่งเดียวคนว่า
่ เพิ่นว่าค่อนข้างจะกดดันอยู่นะคะ
บริษัทที่ชื่อว่า Mio
ไมโอสยาม
นะฮะก็
วันนี้เขาได้ทำ casting call ครั้งแรก
ซึ่งกำลังจะมีซีรีส์เป็นของตัวเองสำหรับบริษัทนี้
ยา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 อยู่สยามสแควร์ซอย1นะคะ เดินเข้ามาก็ค่อนข้างจะนะแดดร้อนแรงกับบรรยากาศ casting ข้างในเราเห็นแล้วว่าแบบจริงจังมาแอบเข้าไปดูนิดนึง
ซีรีส์เขาชื่อเรื่องอะไรคะเนี่ย
บริษัทรักข้ามภพจำกัดมหาชนและวิญญาณค่ะ
ตอนแรกอะฉันก็เข้าใจว่า
เป็นชื่อบริษั
ที่ทำซีรีส์แต่ไม่ใช่
ท อ้าวชื่อซีรีส์ว่ะ
ชื่อซีรีส์เลยก็แปลว่ารักมหาชนเหรอ
มีวิญญาณเหรอข้ามภพข้ามภพเหรอ
อ๋อรักข้ามภพ
ยังไงดีอ่ะ
เออก็มันผีเหรอ
อ๋อแต่เห็นบรรยากาศว่าการ casting เป็นชุดนักเรียนนะ
อ๋อเหรอ
กรุบกริบกรุบกริบอยู่นะ เอ๊ะหรือว่ายังไงหรือจะย้อนไปย้อนมา
หรือมีนักเรียนโดนชนตาย
หรือยังไงวะ แล้วก็เป็นโตด้วยไงแบบนักเรียนเสร็จแล้วโต
ข้ามภพ
โอ้ยังไงดี
อาจจะมีอุบัติเหตุแล้วก็ได้กลับไปอดีตชาติ
เออเลยเหรอเอ๊ยยังไง
หรือเปล่า
เออยังไงดี
ไม่ทราบเลยจ้ะเมื่อกี้ก็แอบแวบขึ้นไปทักทายพี่กรณ์มาแล้วที่เชิญเรามาก็เห็นหน้าตาน้องๆที่มา
ใช่
casting โอ้ กรุบกระดูกอ่อน
เออ ก็เดี๋ยวจะมีการขอพูดคุยกับน้องๆที่มา cast หน่อยสิว่าวันนี้มันจงมั่นใจกันแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะไปแอบขอกระซิบทีมงานหน่อยว่าการทำงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไง
นะฮะ
มีเนื้อหาแบบไหน
ไปตามดูเลยจ้ะไป สวัสดีนะฮะน้องๆสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อ
ครับ
ออโต้ครับ
ชื่อมินโฮครับ
มินโฮนะเป็นนักวิ่ง mad runner
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เคยมีผลงานอะไรไหมฮะ
คือผมเพิ่งมาครั้งแรกเลย
อ๋อมินโฮนะฮะ
ไม่มีนะครับยังไม่เคยมีผลงานนะครับ
น่าดีนะแววดีนะนี่น่าจะได้ ขอให้ได้สักบทหนึ่งในวันนี้นะฮะวันนี้มา casting เข้าห้อง cast ไปหรือยังฮะ
เข้าไปสองรอบแล้วครับ
อ๋อไปทำอะไร
จอยๆไม่เครียด ชิวๆเลย
เราเครียดไหมตอนนี้
แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเครียดอยู่
ผมเครียดสุดๆนี่
เอายังไม่ได้เข้าครับเตรียมรอเข้าห้องเชือดเหรอครับ
อ๋อ
ห้องเชือดหรือเปล่าเครียดไหม
ไม่เครียดครับ
วันนี้เขาบีบให้ใส่ชุดนักเรียนมาเหรอฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ชุดนักเรียนนะ
อ๋อ
ชุดเล่น
อ๋อชุดเล่นโอเค
แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่าเหมือนชุดวอร์ม ชุดครูบาละก็เลยใส่มา
เดี๋ยวให้ แฟนๆได้ทำความรู้จักพวกเราพี่มีคำถาม
ได้ครับ
มาให้ตอบนะเป็นคำถาม choice ตอบพร้อมกัน2คน
เอา
นะฮะ
พร้อมกันด้วย
มีประมาณ 48,000 คำถามนะฮะตอบยัน
เอา
4 ทุ่มครึ่งหลอกนะฮะไม่
ไม่จบไม่สิ้น โอเคครับ
ก็ง่ายๆให้
ได้ได้
คนได้รู้จักพวกเรานะฮะจีบ หรือถูกจีบ
ถูกจีบครับ
ถูกจีบครับ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยทำไม
อ่า
อ่ะ
เออเอาสิ
ถ้าผมไปจีบเองอะความสัมพันธ์มันก็จะไม่นานเพราะกลัวเขาเบื่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ให้เขามาจีบเราดีกว่า
เป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าเข้าหาคนอื่นก่อนครับ
หรอหล่อขนาดเนี้ยนะ
รอให้คนอื่นเข้ามา <laughs> ครับ
ไม่บุกก็จะได้เหรอมินโฮ
เขินเขินเป็นคน
หรอพี่เขินเงี้ยเหรอ
ขี้อายจริงๆอายกล้องเนี่ยแบบ มองกล้องก็แบบเขินละ
นี่คืออายแล้วเนาะ
ใช่อันนี้อายแล้วจริง
อ่าต่อไปนะฮะช่วงอายุนี้ก็ต้องเข้าไปใน สวนสนุกบ้างแหละ รถไฟเหาะหรือบ้านผีสิงฮะ
รถไฟเหาะอะไรกันครับ
ๆรถไฟเหาะครับ
อ่า Final Destination
กลัว
กลัวผี
กลัวผี
อ๋อ
เหรอกลัวอะไร
กลัวผีครับ
อ๋อ
ชอบความตื่นเต้นแบบเสียวๆแบบ
เสือท้องน้อย
ใช่ใช่เสียวขา
ไม่ได้ชอบครับ
ไม่ได้ชอบแต่กลัวผี
มันมีแค่สองอันอะ
อ๋อกลัว
มีแค่เลขแค่สอง
กลัวผีหลอก
ใช่
ใช่ไหม
ผมกลัวผีหลอก
ตามใจคนอื่นหรือให้คนอื่นตามใจฮะ
ตามใจคนอื่นดีกว่าครับ
อ่า
ให้คนอื่นตามใจครับ
อ๋อ
เป็นฝ่ายที่แบบว่าชอบให้
มีแม่ยกหรือยังอะมินโฮ
ยังไม่มีครับ
ดีมากเลยนะน้องนะน้องมีเสน่ห์มากเลยนะเออ
กลัวเสียคนอื่นไปครับก็ตามใจคนอื่นดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งป้อมอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ทำไมเราชอบโดนเอาใจครับอ่า
มันง่ายดีเนาะ
ง่ายดีครับง่ายดี
หมา หรือแมว
แมวครับ
หมาครับ
อ้าวเพราะแมวน่ารักที่สุดในโลกแล้วครับ
ทำไม อ่า
หมาน่ารักกว่าครับเฮ้ย
เออ
หมาหรือแมว
หมาพันธุ์ใหญ่หรือหมาพันธุ์เล็ก
หมาพันธุ์ใหญ่ครับโกลเด้นรีทรีเวอร์
ที่บ้านมีเหรอ
มีครับแต่ว่าตายหมดแล้ว
เอ้าเหรอเสียใจด้วย
นานแล้วนานแล้วมีตั้งแต่เด็กใช่
รู้ใจเราอะเนาะ
ใช่ใช่มันดื้อ
แล้วเราเลี้ยงแมวเหรอฮะออโต้
ไม่เลี้ยงครับแต่ ชอบแมวมากๆเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่แมวมันหยิ่งนะ
ผมพกแมวเลียไปตลอดเลย เอาไปให้แมว
อ๋อเหรอ
อ๋อ so cute ขนมหมามันกินได้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ความพร้อมแหละฮะวันนี้มา casting นอนมาเยอะ เตรียมตัวมาพอ
คือผมก็ใช้ชีวิตปกติเลย
เออ
ผมแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ดีฮะเป็นคนซื่อๆจริงๆจริงๆงาน casting ไม่เตรียมก็ดีเพราะว่าผู้กำกับอาจจะอยากจะเห็นความสดใหม่ของเราถูกไหม
อ่า
ถูกไหมเอาพวกตอบให้ดีนะมินโฮ
เป๊ะเลยเลยไม่ได้เตรียมบทอะไรมาเลยวันเนี้ย
โล่งๆเหมือนกัน
เพราะว่าเตรียมมาดูบทวันนี้เลย
เอาถนัดดราม่าไหมร้องไห้
อ่ะ
เรามีประกันอุบัติเหตุแล้วชอบปีน
ยังไม่เคยลองเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆถ้าวันนี้ได้ก็ขอให้
จะร้องออกไหม
เต็มที่จะร้องออกเราจะร้องไห้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับไม่รู้
จะสลับกันไปขอให้น้องโชคดีได้เล่น บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชื่อเฟิร์สนะครับ
กิตนะครับ
ครับผมออมสินครับ
ครับผมโซดาครับ
สวัสดีครับบอลครับ
ใส่ชุดนักเรียนมา casting กันแล้วใกล้เคียงกับอายุเราไหมเนี่ยกดวันนี้
ที่สุดถ้าเป็นบอลกับโซดาน่าจะใกล้อยู่
เรารุ่นเดียวกันหมดเลยอันนี้เป็นเพื่อนกันรุ่นเดียวกัน เอเหมาแล้วนะ
เคย cast มาบ้างครับผมแต่ก็ยังแรกๆอยู่ครับตอนนี้ก็สนุกเนาะทุกคนเข้าไปก็นี่เข้าไปพร้อมกันหมดเลยครับแล้วก็สนุกใช่
หินกิ้ง อาจจะไม่ทัน
เก่าทัน เฮ้ยเราบอกรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะเขาเกิดมาก็ฮอร์โมนแล้ว
ใช่ใช่ฮอร์โมนอยู่ประถม
เอาแล้วอันนี้ก็
เปล่าไม่ใช่
แล้ว
เนี่ย
เป็นไงบ้างบอลนะฮะ ไป cast ในห้องเมื่อกี้นี้
ค่อนข้างจะท้าทายบอลมากเพราะว่าด้วยความที่บอล cast งานนี้งานแรก ปกติไม่ได้ไป cast งานเลยเหมือนโจทย์มันไม่ได้ยากจนอึดอัดแต่ใช้คำว่าดึง skill ได้พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดีฮะพี่เห็นชื่อออมสินพี่ไม่ถามอะไรเกี่ยวกับวันนี้เลยทำไมถึงชื่อออมสินนะ
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใช่เพราะว่าไม่มีที่มาเหมือนกันพ่อเหมือนอยากให้ชื่อออมสินก็ชื่อออมสินเลย
เขาให้ cast หลายบทไหมวันนี้
หลายครับทุกคนก็จะมี character แล้วก็แตกต่างกันไป
เราต้องมีวิธีคิดยังไงให้ตัวเองมีแรงใจแรง
มีพลังมีพลัง มีอะไรครับจิตใจที่
เพราะว่าเรามา casting เราต้องมีจิตใจที่เบิกบาน
อ๋อก็
วิธีคิดยังไง
ผมก็นอนให้ครบ8 ถึง 12 ชั่วโมงแล้วก็กินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยครับ
นอนมากี่ชั่วโมงกี่
ไม่ได้นอน
6ประมาณนั้นใช่
มีเทคนิคอะไรมา casting ซีรีส์ครั้งนี้ไหมฮะ
อ๋อปล่อยจอยเลย เตรียม
อมฮะอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ได้อมก็กลืนไปแล้ว มากับเพื่อนเยอะนะครับมันก็เลยแบบลดความตึงเครียดเยอะใช่ใช่แต่จริงๆก็
เรื่องจริงคืออะไรพี่ก็ไม่รู้ พระอาทิตย์ขึ้น หรือพระอาทิตย์ตก
ตกครับ
นอน
บอลเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวตอนกลางคืนมากกว่าเพราะว่า อยู่คนเดียวมันได้ feel คิดอะไรดีเพราะว่าตอนเช้ามันเหมือนมันๆใช่คิดเรื่องเก่า
คิดเรื่องเก่า
ทัชใจมาก
หล่อนะเนี่ย
ๆครับใครๆพูดกันครับผมครับ
เฟิร์สทำไมถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะตื่นทันหรือยังไม่ได้นอน
กำลังจะนอน <laughs> เป็นสัญญาณสองว่าเราต้องนอนได้แล้ว <laughs> ครับ ไม่แล้วแต่วันครับแล้วแต่ว่าไม่ใช่ทุกวัน
ชอบพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นวันใหม่ครับ
ตอบดี
ใช่ใช่ตื่นทันเหมือนกัน
ครับพระอาทิตย์ตกครับแสงตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะมันสวยกว่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นก็แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเท่าไหร่พอตื่นมาก็พระอาทิตย์อยู่กลางหัวแล้ว
ก็อาทิตย์ตกใช่ปะ
ใช่ของตัวเอง
ก็คือตอนเช้าผมขี้เกียจตื่นมาทำงานแค่นั้นแหละก็เลยชอบอาทิตย์ตกเพราะว่า
ใช้คำว่าเราขยันไม่พอดีกว่า
ก็ด้วยพระก็ไม่ช่วยนะเรื่องนี้
สุดท้ายกอด หรือถูกกอด
กอดครับ
กอดครับ
ถูกกอดใครกอดใครถูกกอด
ชอบโดนกอดมากกว่าชอบ รู้สึกการโดนคนอื่นกอดก็เหมือนแบบเราเป็นที่รักของเขาเป็นการได้รับความอบอุ่นเงี้ยครับ
เหมือนกันนะครับก็เป็นคนที่ชอบให้คนอื่นแบบกอดเราเพราะว่ามันดูแบบคนอื่นเขารักเรานะเลยแต่ถ้าเราไปกอดเขาเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่าเขาจะสะบัดหนีเราก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเขากอดเรานี่เขาชอบเราแน่
ๆกอด
ไปกอดเขา
ก็ชอบถูกกอดเหมือนกันก็ถ้าเกิดโซดากับพี่ออมสินบอกว่าเราถูกกอดเราเหมือนโดนรักเรากอดเขาแล้วก็รักเขาเหมือนกัน
ใช่พ่อเหรอเนี่ย
18ครับ
อ๋อกำลังพร้อมใช่ไหม ดีมีเขาเรียกนะมีบทกวีในหัวใจ
เรียกกอดเพราะว่ารู้สึกชอบเป็นคนแบบดูแลคนอื่นมากกว่าคนให้ความรักเขา
กูคนสุดท้ายด้วยยากเลย เหลืออะไรบ้างเนี่ย
คาดหวังอะนะ
เลือกกอดเพราะว่ามันเหมือนได้แบ่งปันความรักอะครับ ดีป่ะ ดีป่ะดีป่ะ นั่นแหละครับบทปิดผมเนี่ย
พอแล้วเลยแบ่งปันก็ขอให้ทุกคน ได้เล่นซีรีส์หมดเลยทุกคนมา
ขอบคุณครับ
มีเสน่ห์ เป็นยังเพื่อน
ฝากอินสตาแกรมนะครับผมพุทธิพัฒน์ PUTIPAT ด้วยนะครับร้านนะครับผม First Pick นะครับตัว I เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งได้นะครับผมฝากด้วยนะครับขายพวกการ์ดกีฬาครับผมขอบคุณมากครับ
ฝาก IG ก่อนแล้วกันนะครับ Grid KITVPS IG ครับฝากติดตามผลงานด้วยวงเล็บถ้ามีนะครับ ฝากเลย
เดี๋ยวเรื่องนี้ไง
ก็ฝาก IG นะครับ aom_sinnt นะครับ
ฝาก IG เหมือนกันครับ So I have AQ ครับ SOIHAVEAQ ครับเร็วๆนี้ก็จะมีซีรีส์นะครับก็ติดตามผลงานได้ครับ
ฝาก IG ครับ BBALLXZ_ 2ตัวครับฝากดูผลงานใน IG แล้วกันครับมีมากกว่า acting แน่นอน
หวังว่าทุกคนจะได้เล่นซีรีส์หลายๆเรื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจิมมี่ครับณัฐพัฒน์ตั้งวัฒนารัตน์ครับผม
สวัสดีครับผมริวกิครับผมกรณ์พงษ์แสงสีเจริญยศครับ
คู่นี้ก็ถ้าใครติดตามก็จะรู้ถึงความสนิทสนมของทั้งคู่อยู่แล้วแหละไม่ต้องจี้ไม่ต้องชงอะไรเยอะหรอกนะคู่นี้
ที่จะมา cast ก็คือพร้อมแต่ว่ายากก็คือหาชุดนักเรียนใหม่ นี่คือยากมากครับเพราะว่าต้องใส่ชุดนักเรียนมา cast
จบมานานแล้วเหรอ
ก็จบมาปีหนึ่ง2 ปีแต่ว่า
มันไม่ได้แล้วหรอ
สูงขึ้น
ใส่ได้แต่ว่าหาไม่เจอว่าเอาไว้ไหนแล้วใช่นั่นแหละคือประเด็น
เท่ากับโยนทิ้ง
ใช่
ผมเตรียมตัวมาก็นอนหลับเพียงพอกินข้าวครบ2 มื้อแล้วครับ
สามสามสาม
สามสามสามมื้อแล้ว
ได้กินไม่เย็นไง
กินไปสองสามจานแล้วครับ แล้วก็เป็น character ของตัวเองครับ
และชุดนักเรียนล่ะชุดนักเรียนยากเหมือนเขาไหม
ใช่ พอกันเลยครับ ผมคุยนี่ลากเหง้าเลยครับของบ้าน
หายากมากครับ
กดดันนิดหน่อยครับ แต่ก็สบายๆครับบรรยากาศโดยรวมออกมาดีครับผม
รู้สึกว่าชอบมาก เหมือนกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้ง ถ้าในห้องเราก็จะครูถามว่าใครเป็นคนทำหรืออะไร feel ๆเนี่ยเออผมแบบชอบมากครับแล้ว
เรามันตัวป่วนอยู่แล้ว
ใช่โหยชอบมากเลยป่วนๆห้องเนี่ย ใช่แล้วก็ดูเดือดมากครับข้างในสุดยอดดีมากครับ เต็ม10ให้100
อุ้ย
โอ้คะแนนเกิน
<laughs> มั่นใจไปหน่อย
เต็ม10ให้10พอครับ
เอ้า
ร้อยไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เฟ้อนะคะแนน
ได้ได้ได้
101ล้านเกทับเกทับ
คะแนนเฟ้อมาก
นะเดี๋ยวพี่มี quiz มาให้ตอบพร้อมกันให้แฟนๆได้รู้จักเรา ให้เวลาคิดแค่แป๊บเดียวหนึ่งวิอย่าเกิน
โอเค มา
ไม่เหมือนกันสักข้อดูจากทรงละ
หล่อ หรือน่ารัก
หล่อ
น่ารัก
บอกแล้ว เราเน้นตอบไม่เหมือนกัน
อันอ๋อนี่คือแบบเอาที่ตัวเองชอบหรือจะตอบ
แล้วแต่เรา
อ๋อแล้วแต่เรา
ทำไม
ให้ผลขอให้ผลนะ
ทำไมถึงพูดว่าหล่อล่ะ
เออน่ารักก็คือแบบ
ใครพูดนะ
แบบเหมือนพูดเพิ่งพูดกับเขามาเพราะว่าแบบเขาตัดผมมาไงแบบเออทรงนี้น่ารักนะเลยก็เลยเรื่องน่ารักแล้วกัน
เขาชอบให้คนชมว่าหล่อผมก็ชมเขาก่อนเข้าไป cast ตามนั้นแหละ
ทะเล หรือภูเขา
ทะเล เอ้าไม่นับก่อนเหรอหรือว่าไง ต้องนับก่อนไหม
เรารีบไปไหน
เอารีบไปเหรอ
ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่จะพูดว่า1 2 3อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยแล้วจะมีไปไหน
ทะเลครับ
ทะเล
ทะเลเหตุผลก็เพิ่งไป
ไปทะเลด้วยกันมา
สัญญาว่าจะไปทะเลด้วยกันใช่ก็
ไม่ได้ออกไป
เที่ยวมา
เดินโดนแดดมาเหรอ
อุ้ยอันนี้ก็นิดนึงหายเริ่มหายแล้ว ใช่ใช่
นี่คือไม่โดนแดดและนี่คือโดนแดดมาแล้ว
ทำไมล่ะ
เราสัญญาเนาะว่าเราจะไปทะเลด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไปกินกุ้งเผาไปจอย
เพราะเดี๋ยวมันไม่มีความหมาย
มีก็มีครับแต่ว่าใช่คุยกันแล้วไงว่าเดี๋ยวจะไปทะเลด้วยกันแล้วก็แบบชอบบรรยากาศทะเลอยู่แล้วใช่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 
โอเคขอให้การ cast วันนี้
ได้เล่น
ผม สาธุครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ ชื่อมีนครับ
อ๋อฮะมา casting วันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ยากไหมเนี่ยบทที่เราได้
ไม่ยากครับ เอาเข้ามาเป็นกรุ๊ปเนาะ5-6 คนเมื่อกี้ต้องขอบคุณมีนจำไม่ได้ว่าน้องคนนั้นนะสองคนนั้นที่เขากลับไปก่อนอะชื่ออะไร ที่เขาเป็นคู่กัน น่าจะใช่นะครับ
อ๋อฮะ
ถ้าเรา เล่นกันเป็นทีมอะมันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth โดยที่ไม่แย่งกันเล่น
เป็นกลุ่มเพื่อนกันเหรอ
ใช่ใช่ครับมันต้อง feel แบบเป็นกลุ่มเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออขอเทคนิคหน่อยสิเราต้องทำอะไรมาไหมหรือว่าต้องเตรียมอะไรมาไหมมา cast อะ
เอาตรงๆเลยนะ
ลงๆไหม
หน้างานล้วน
ดีแล้วมันจะได้สดใหม่ไง
ๆใช่ใช่ครับด้วยความที่ปกติการมา cast แล้วไม่ได้มีบทมาให้ หรือว่าต้องมา อ่านบทหน้างาน
ฮะ
เราก็จะไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย ขอแค่ มีสมาธิอ่านบทให้ไวที่สุด แล้วก็ ทำความเข้าใจกับบทให้ได้มากที่สุด แค่นั้นครับ
มีคำถามมาให้ตอบนะฮะตอบเร็วๆนะ
ได้ครับ
ไม่ให้เวลาคิดให้แฟนๆได้รู้จักมีนมากขึ้น
ทะเลครับ
ยัง
อ๋อได้ยินเลยตรงนู้นมาขอโทษทีขอโทษที
ไม่ซ้ำเตรียมมาพันข้อ ขับรถเองหรือให้คนอื่นขับให้
ขับเองครับ คุ้นชินกับรถมากกว่า เหมือนเรามั่นใจมากกว่าในการขับรถ อีกอย่างหนึ่งคือ เราเป็นคนชอบ take care ก็คือขับรถให้น่าจะสบายกว่า ครับ
ฮะแชทหรือโทรหาฮะ
โทรหาครับ เพราะว่าเราอยากได้ยินเสียง
ที่โทรมา ฟังเสียงเปิดอ๋อไม่มีนะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก ไม่ได้เลยเลยล่ะ
ดูหนัง หรือฟังเพลง
ดูหนังครับ เป็นคนชอบเสพภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ด้วย บินพยายามจะ ดูซีรีส์ไม่รู้นะ อันนี้บอก trick ในการแสดงละกันสำหรับตัวมินเองนะ มินพยายามดูซีรีส์เกาหลีเยอะๆ แล้วก็เอา คำพูดของเขาที่แปลเป็น ซับอะ
ฮะ
ลองเอามาพูดกับตัวเอง ถ้าเป็นตัวเราอะเราจะพูดในลักษณะน้ำเสียงประมาณไหน แล้วก็แสดงประมาณไหน ผลงานที่ผ่านมามีครับ มี Love at Night Oh My Sunshine Night ครับ ที่โอมฟุกพานาย ครับผม แล้วก็เพื่อนพ่อ The Series ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ภาพยนตร์ก็เพิ่ง on air ไปเมื่อกุมภา Step Up to Runway ครับ เรื่องนี้พี่โอมก็เล่นเป็นพระเอก เดี๋ยวก็จะมีผลงานต่อๆไปก็เดี๋ยวน่าจะมีอัปเดต
โอเค
เรื่อยๆครับ
ไปดูนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีวันนี้ได้เล่น
โอ้สาธุ
ในวันที่เราเจอ อากาศที่หยุ่ม เจอ ความทุกข์ความโศกใดๆ เมื่อมาเจอ
ผู้ชาย
เด็กอายุ 18 19 ก็ชุ่มชื้นหัวใจ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้เราได้ซาบซ่านทำให้เรามี
ชุ่มชื่นหัวใจ
ก็เป็นน้ำที่พรมลงมาให้เราได้ทำให้เราได้มีกำลังจิตกำลังใจที่อยู่คู่กับจักรวาลวายที่ยิ่งใหญ่นี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าน้องๆน่ารักมากนะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก ๆ ของการที่เรามาอยู่ในซีรีส์หนึ่งเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ pre production
โอ้ยังไม่ได้เลือกเลยว่าใครจะแสดงบ้าง
กระบวนการถ่ายทำจะมี pre production post production เพราะฉะนั้นการ ทำงานที่ดีคือการวางแผนที่ดีการเตรียมตัวที่ดี เราได้เห็นความ
ทุกอย่างต้องเสร็จมาหมดละ
ตั้งใจของผู้จัด เพราะว่าหลายคนที่เข้าไปไม่ได้เข้าไปแค่รอบเดียว เข้าออกเข้าออกเข้าออก
มีการเปลี่ยนบทเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
เข้าไปกรี๊ดเข้าไปร้องไห้เข้าไปหัวเราะนี่ <laughs> พูดเหมือนเห็นแต่ไม่ได้เห็นนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราคุยกับใครวันนี้น้องๆทุกคนตั้งใจมากๆเลย
ไม่ใช่แค่ที่เราคุยนะคนที่เราไม่ได้คุยคนที่มารอบก่อนหน้านี้หรืออะไรก็ตามเราเชื่อว่าทุกคนมาด้วยความตั้งใจ
นะ นะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนไปตามที่ IG Myo อาทิตย์ได้ความเคลื่อนไหวใดๆหลังจากวันนี้ถ้าได้ตัวนักแสดงแล้วเขาจะทำอะไรต่อนะฮะติ่งติ้งก็จะตามไปหรือเปล่านะ
ถ้าได้รับเกียรติก็จะตามไปฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยบริษัทรักข้ามภพจำกัดมหาชนและวิญญาณ
ก่อนจากกันใครดูมาถึงตรงนี้นะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะฝาก Subscribe แล้วก็แชร์ไปด้วยนะจ๊ะทุกแพลตฟอร์มของเราไปตามกันไว้นะฮะกดไลค์ด้วยนะฮะทุกๆการกดไลค์ทำให้คลิปเราไปเด้งมือถือคนนั้นคนนี้
ที่สำคัญนะทุกคนอยากให้เราไปเจอซอกแซกกองไหนทีมไหนเจอใครก็คอมเมนต์ซีคุยกันหน่อยหรือวันนี้เชียร์ใครแอบจะส่งใจให้ใครได้เล่นซีรีส์ก็
คอมเมนต์คุยกัน
บอกพวกเราหน่อย
แล้วติ่งติ่งติงจะกลับมาใหม่กับอะไรในโอกาสต่อไป แล้วเราจะเจอกันสวัสดีนะฮะ บาย
บาย